อรุณสวัสดิ์เช้านี้ที่นี่สวนเกษตรตั๊กแตนย่านยาวออกค่ะ วันดีที่มีหมอกอีกแล้ว นู่นต้น อ้อยออกดอกแล้วนะจ๊ะ ถัดมาเป็นห้องครัวของเรา คงต้องซูมไปนิดนึงนะคะ โอเค เห็นชัดขึ้น ห้องครัวของเราโรงรถและนู่นคอกเป็ดคอกไก่ค่ะ น้องเป็ดน้องไก่มารอแล้ว และนี่ ด้านหลังก็จะเป็นคลองอุตภเปานะคะ อันนี้ทิวทัศน์ บรรยากาศดีมากค่ะ ฟังเสียงนกร้อง ถ้าไม่มีเสียงโรงงานแทรก จะ work มากๆ ดูสิคะ โรงงานดังไปนิดนึงค่ะ แต่ก็ต้องสู้เราต้องอยู่กันให้ได้ อันนี้เป็นบรรยากาศจากบ้านเขียวนะคะ เป็นบรรยากาศริมคลองอุตภเปา ถ้าเป็นบ้านตัวอย่างก็จะได้อีกบรรยากาศหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่บ้านตัวอย่างกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปดูที่บ้านตัวอย่างกันนะคะ ดูบรรยากาศค่ะ ก็ต้องผ่านศาลา เกษตรวิถีครอบครัวไปก่อนนะคะ และนี่ค่ะ บ้านตัวอย่างของเรา มีแปลงผัก มีแปลงผักบุ้งที่เพิ่งเก็บไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปลูกใหม่ละ และนี่ ขนำบ้านตัวอย่างของเราค่ะ จะเป็น โฮมสเตย์ท่ามกลาง สวนผักค่ะ ซึ่งเรากำลังจะ ทำไปเรื่อยๆตกแต่งสถานที่นะคะ แล้วก็นี่ทางเดินนะคะ ก็คือจากถนนนะคะย้อนกลับไปนิดนึงนะคะ จากถนน เราก็จะเดินมาผ่านซุ้มเสาวรสค่ะ จากซุ้มเสาวรสก็เป็น ซุ้มพริกค่ะ พริกเผ็ดนะคะ นิดนึง เผ็ดนิดนึง เดินมาเดินมาเดินมา ผ่านซุ้มเสาวรสอีกซุ้มหนึ่งก็จะเข้าสู่ บ้านตัวอย่างหลังงามโฮมสเตย์หลังใหม่ ล่าสุดของเรานะคะ ก็จะได้ดื่มด่ำธรรมชาติ แล้วก็ความสวยงามของแปลงผักค่ะ นี่ ดอกเพียบเพียบเพียบ ต้นกะเพราค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สวนเกษตรตั๊กแตนย่านยาวออกด้วยนะคะ คงต้องขอตัวละ บ๊ายบายจ้า ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ชมคลิปนี้จนจบนะคะ สวัสดีค่ะ